ขาวดังหิมะ หิมะทำให้ฉันนึกถึงความจริงฝ่ายวิญญาณข้อหนึ่ง ดังเช่นหิมะปกคลุมทุกอย่างที่มองเห็น พระคุณพระเจ้าก็ปกคลุมความบาปของเรา แต่พระคุณไม่เพียงปกปิดความบาป แต่พระคุณได้ลบล้างความบาปด้วย พระเจ้าตรัสกับชนชาติอิสราเอลผ่านผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า มาเถิด ให้เราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบแปด ขณะที่พระเจ้าทรงกระทำพระสัญญาข้อนี้ บรรดาลูกของพระองค์กำลังมีปัญหาที่เจ็บปวดจากความบาป พระเจ้าทรงเปรียบเทียบพวกเขาว่าเป็นร่างกายที่ติดเชื้อ ในข้อที่หกได้กล่าวว่ามีแต่ฟกช้ำดำเขียวและเป็นแผลเลือดไหล ไม่เห็นบีบออกหรือพันไว้ หรือทำให้อ่อนลงด้วยน้ำมัน ในขณะที่ความบาปของพวกเขาร้ายแรงอย่างนั้น พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะประทานพระคุณของพระองค์ให้พวกเขาในฐานะบุตรของพระเจ้า เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนี้เราก็ได้รับการประกันอย่างเดียวกัน ความบาปอาจทำให้ชีวิตของเราด่างพร้อย แต่เมื่อเรากลับใจและสารภาพ เราจะได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระคุณอันอุดมของพระองค์
แม้ฉันได้พบได้เจออะไรมากมาย แต่ฉันก็ไม่เป็นสุขใจ ยังมีส่วนลึกที่มันขาดหาย นั้นมันคืออะไร ที่ใจฉันต้องการ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไรสำคัญมากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมาน เพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า